เฮ้ยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับ Live Caster กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Minecraft Pocket Edition 0.10.5 นะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่ไม่ได้ถ่ายนานนะครับผม ก็วันนี้นะผมก็ หลังจากที่ผมไม่ได้ถ่ายนานนะผมก็จะมากันใน part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผม มา เดี๋ยวนี้เราจะมาไล่ตืบซอมบี้ creeper นะครับผมอู้มี Enderman ด้วยโอเคเลย part นี้ก็อย่าหาสาระเลยนะผมก็มาไล่ตืบซอมบี้ creeper เอา เฮ้ย แมงเอ้ยแครอทโอ้โหโอกาส drop น้อยเนี่ยโอกาส drop น้อยเนี่ยจริงๆ โอเคมา โอ้โหมึงแถวบ้านกูเลยนะมึง ไอ้สราดมึงแถวบ้านกูเลยนะมึง ไอ้สราดมึงแถวบ้านกูเลยนะมึง โอ้โหประเดิมแครอท โชคดีมากครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกระจกแป๊บนึงนะครับ อ้าว โอเค มาต่อครับ Enderman ผมจะไม่สู้นะครับผมเพราะว่าเนื่องจากEnderman นะครับผมมันพอเวลาผมไปตีปุ๊บ ตีที่สองที่สามทีมันก็ไปนะครับผมโว้ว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  spider ใจเย็นครับ มาดิ มาดิ มาดิตาย มาฝั่งนู้นมีใครหาเรื่องไหม ฝั่งนู้นมีใครมีเหลืองไหม ข้างล่างปลอดภัยไหมปลอดภัยโอเคไม่มี creeper ถ้ามี creeper นี่รู้เรื่องเฮ้ยไอ้ spider โอ้โห Enderman มา ไม่อยากจะตีกับ Enderman เลยเนี่ย มาไอ้ spider มึงตัวแรกเลย เดี๋ยวสเกล โอ้โหอุ้ยโอ้โห คุณผู้ชม คุณผู้ชม มาจากไหนมาจากไหนมาจากไหนฮะมาจากไหนฮะโอ้โหคุณผู้ชม เมื่อกี้มันมาจากไหนอะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับคุณผู้ชม กินก่อนกินก่อน Enderman มองวะ อุ้ย Enderman มองครับผมเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับอุ้ยเสียหาย Enderman มา Enderman อยู่นี่ Enderman อยู่นี่ อะไร มาดิโอเคตาย เฮ้ยเชี่ย spider มาจากไหนวะสอง คือผมกำลังตี spider อีตรงนี้อยู่แล้วพอผมตีไปตีมาแม่งอีกตัวแม่งใครมันมาตบวะกระเด็นไปซ้ายเลยครับผมสุดท้ายไหนได้โอ้โหเต็มเลยมามึงอีกตัวหนึ่ง มึงมาแล้วโอ้โหมึงเล่นอย่างงี้มึงเล่นอย่างงี้เลย มึงเล่นอย่างงี้เหรอฮะ โอ้โห มาไอ้สเก ตัวไหนมา มันก็ยังไม่ค่อยปลอดภัยอยู่ดีครับผมเพราะว่ามันมี spider ครับผมเยอะมาก รู้สึกว่าภาคนี้ spider จะเยอะกว่านะผม ดูจาก ทั้งหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไร อะไร โอ้โห ถอยก่อนเลย <laughs> โอ้ยขึ้นมาอีกแล้วโอ้โห โอ้คุณผู้ชม มาไงมามึงมาเลย spider ก่อน ตามมาด้วย creeper หนีแป๊บ หนีแป๊บหนึ่ง แม่ง อย่าระเบิด เมื่อกี้ ตรงหน้าเลย เปิดเสียงเกมนะเราจะเปิดเสียงเกม โอเค เสียงเกมมีผ่าน เดี๋ยว หาเสียงกันหาเสียงกัน หาเสียงกันหาเสียงกันโอ้ยเหนื่อย <laughs> มาไอสเกลมึงมา สเกล มานี่สเกลตัวไหน มึงอย่ามาเกิดตรงนี้นะมึงเดี๋ยวขอหนีก่อน เดี๋ยวขอหนีก่อน อ้าว คิดเป่งแล้วเพื่อนเห็นวะ โอเค รอดตัวไป โอ้โหแล้วโอ้โหโอ้โหจากไหนวะ ไปลงไปกับเพื่อนเลยโอ๊ย มานี่ดิมานี่ดิตาย ตายหนึ่งศพ เฮ้ย อ้าวซอมบี้มา ไม่ต้องมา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  สัก ปึ๊บหลบโอ๊ย ตาย เอื้อตาย หนีกัน เฮียเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายเพราะ creeper ตรงนู้น spider หนึ่ง ซอมบี้มาไงวะ กินแป๊บ ขอไปเคลียร์ก่อน นี่เลย มันฝรั่งพิฆาต ไปลงน้ำไป ลงน้ำไป creeper อีกแล้วเหรอโอ้โหเพื่อนมาตึมเลย เพื่อนมาตึมเลยมาเดี๋ยวหนีก่อนไปจัดการ creeper แป๊บ creeper เฮ้ยโอ้โห พื้นเป็นรู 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 เช็คในต่อมาหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะได้เห็นได้แต่ทีเนี้ย เมื่อกี้ ผมหันแล้วมันไม่ไป มา มึงว่ามา มึงว่ามา โอเค ตอบแล้วโอ้พระอาทิตย์ก็ขึ้นพระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้ว โอเค ไม่ดรอป มาสเกลมานี่ สปา โอ้อ้าวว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 ้าวแดกไปว้าวแดกไป <laughs> มาตัวไหนไฟ มาตัวไหนไฟยกเว้น creeper อะไรวะโถ่เอ้ยจากว่ะ โอ้ตรงนู้นสเกลไม่เอาตาย ดีดีดีแล้วดีแล้ว เฮ้ยไฟว่ายน้ำด้วยวะ เหมือนมีคนกำลังว่ายโอ้โห เขียวๆนั่นเลย มาเก็บลูกดอกแป๊บ spider ตรงนู้นหนึ่ง เอ้าตายตรงหน้าเลย แต่บึ้มไม่ซุ่มไม่เสียงกันเลย ส่วนอีลูโบเนี่ย จะทำยังไงปล่อยครับ ไม่มีแล้วนะยกเว้น spider นะโอเค ไปจัดการ เอาไปโอเคขึ้นมาแล้ว ตี3ทีตายครับ1ครับ2ครับ3ครับตายครับโอเคจบ ตรงนู้น ดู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  คือแบบ คือมึงจะกระโดด โอ้โห2ตัวไอสัตว์ เกือบไปแล้ว ขอดูก่อน มันปีนกันใช่ไหมมันปีนกันใช่ไหมไม่ถึงว่ะ ชิบหายแล้ว อุ้ย อะไรวะ เนี่ย เหมือน ผมเห็นอะไรมันปลาอยู่แถวเนี้ย หรือผมตาฝาดไป เออช่างมัน เดี๋ยวเจอ creeper ก็พอ ขอไปดู spawn monster ตรงนู้นหน่อยเป็นไงบ้างวะเนี่ย อ๋อ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ว่าแล้วแม่งไม่ได้ทำอะไรเลย มีใครเอาดิ มันจะแบบยำมา ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวขอ พักยกก่อนนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมันจะเหนื่อยไปเปล่าๆนะผม ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะผม ถ้าเกิด อยากให้ผม <coughs> ทำต่อนะผม หรือมีอะไร ให้นำเสนอนะผมก็ เดี๋ยวผมจะทำให้ใน Minecraft นะผม โอเค ก็ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ข้างล่างด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผม See you this day ครับผม เจอปืนพร้อมสไปเดอร์ตรงนู้นหนึ่งตัว